และเมื่อแสงจากฉันให้ทางกับเธอ ส่งต่อคนที่เจอ รวมเป็นนับร้อยพัน เธอจะพบความจริงว่าวันนี้ มีเรื่องที่มหัศจรรย์นั่นคือดวงตะวันขึ้นไว
เข้าสู่อาชีพนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะคะ ก็เป็นตัวแทนพาร์ทไทม์อยู่ สาม เดือน หลังจากนั้นก็เป็นตัวแทน full time ตอนเป็นนักขายก็เป็นนักขายจำนวนรายค่ะ ก็พบคนสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็เติบโตตามเส้นทางของคนประกันชีวิตนะคะ จนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก็ได้รับตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาอาวุโสฝ่ายขายในบริษัทที่สังกัดอยู่นะคะ ในปี ห้าสิบ นั้นเนี่ยได้เข้ามารับตำแหน่งอุปนายกฝ่ายวิชาการที่สมาคมตัวแทนประกันชีวิตนะ และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ ได้มาเป็นเลขาธิการของนายกสิริพรพุทธลักษณ์นะคะ ก็มาเป็นเลขาธิการอยู่ สอง ปี ช่วงนั้นก็มีน้ำท่วมนะคะ ก็เราทั้งทีมของคณะบอร์ดและกรรมการของ THAIFA ยุคนั้นก็ทำงานกันเต็มที่ แล้วก็ได้มารับตำแหน่งอุปนายกฝ่ายวิชาการอีกครั้งในยุคนายกทิติค่ะ จนปีปัจจุบันค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบหกถึงหกสิบแปด เป็นนายกสมาคม THAIFA ค่ะ
และเมื่อแสงจากฉัน ให้ทางกับเธอ
ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าผลงานที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่เป็นของตัวเองทำคนเดียวค่ะ คณะบอร์ด คณะกรรมการของ THAIFA ได้ช่วยกันนะคะ ที่โดดเด่นก็มีในเรื่องของฝ่ายวิชาการก่อนค่ะ ฝ่ายวิชาการเนี่ยนะคะในช่วงของเอ่อช่วงนี้นะคะ ขอต่อสี่ออนไลน์เนี่ยนะคะ เปิดปุ๊บเต็มปั๊บ นั่นเป็นเพราะว่า ท่านวิทยากรของหลักสูตรนี้เนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คนทั่วประเทศได้ผ่านการรับรองจากคปภ.และที่สำคัญทุกท่านเป็นนักขาย งั้นการเป็นวิทยากรน่ะไม่ได้ให้แค่เนื้อหาหรือทฤษฎี มี case study มีการยกตัวอย่าง มีเรื่องของการตอบคำถามนะคะในภาคสนามได้ดี นี่คือฝ่ายวิชาการค่ะ ส่วนในฝ่ายภูมิภาคนั้นต้องบอกว่ายุคนี้นะคะ ด้วยนโยบายแลนด์สไลด์นั่นหมายความว่าเราตั้งประธานอนุกรรมการทั่วประเทศได้สำเร็จนะคะ ดังนั้นตอนนี้ประธานอนุกรรมการทุกจังหวัดนะคะ รวมทั้งกรรมการทุกท่าน active เต็มที่ค่ะ จะเห็นได้จากตอนยุคช่วงของการบริจาคโลหิตนะคะ ทั้งประเทศเลยค่ะ ได้ สอง ล้านซีซีนะคะ เราได้รับคำชื่นชมจากผอ.สภากาชาดไทยมากนะคะ ว่าปีนี้เราได้เลือดบริจาคมากมายค่ะ อะไรที่ดีอยู่แล้วนะคะ เราต่อเนื่องนะคะ แล้วเสริมขึ้นนะคะ อย่างเช่นหลักสูตร เอฟ ซี เอส เอฟ พี เอ ซี เอส เอฟ พี ซี เอส แอล พี นะคะ เป็นหลักสูตรที่เรามาทำสไลด์ใหม่ ปรับปรุงใหม่นะคะ ให้เป็นไปตามอัปเดตนะคะ ของยุคนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้หลักสูตรเนี่ยได้รับการตอบรับมากมาย วันนี้เราผลิตผู้ที่จบคุณวุฒิ เอฟ ซี เอส เอฟ พี ไปแล้วกว่า สามพัน คนค่ะ ในส่วนของฝ่ายสมาชิกนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีสมาชิกทั้งสิ้นนะคะ สองหมื่นสองพัน กว่าคน จากตัวแทนทั่วประเทศ สองแสนสามหมื่น คน ยังเป็นเป้าหมายเดิมของรุ่นพี่ๆที่ตั้งไว้นะคะ เราอยากมีสมาชิกเพิ่มถึง ห้าหมื่น คน ตอนนี้ทางฝ่ายสมาชิกนะคะ ได้จัดทำ website นะคะ จะทำให้อัปเดตมากขึ้น และเป้าหมายต่อไปเราจะทำแอปพลิเคชันนะคะ ให้สอดคล้องกับความทันสมัยในยุคปัจจุบันที่มีมือถือทำอะไรได้ทุกอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นการเป็นสมาชิกสมาคมสามารถอัปเดตได้ทุกอย่าง อัปเดตได้ทุกวัน อัปเดตได้ทุกเรื่อง และทุกอย่างในอนาคตค่ะ
และเมื่อแสงจากฉันให้ทางกับเธอ
และข่าวดีค่ะ ตอนนี้ THAIFA ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม มีหลักสูตรนะคะที่จบปริญญาตรีค่ะ ศิลปศาสตร์บัณฑิต คณะการประกันภัยและบริหารความเสี่ยง พี่ๆน้องๆคะ เราจะมีวิชาที่พวกเราเรียนเหมือนกัน เพื่อจะมุ่งสู่การเป็นสภาวิชาชีพนะคะ หลักสูตรนี้มีทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยกิต ใครที่อยู่ในอาชีพนี้นะคะ จนถึงขอต่อ สาม แล้วเนี่ย สามารถลดหน่วยกิตได้นะคะ ใครที่เรียนหลักสูตร เอฟ ซี เอฟ พี ก็ไปลดหน่วยกิตได้
และเมื่อแสงจากฉันให้ทางกับเธอ
อยากจะเอาระบบที่เคยใช้ในทีมตัวเองก็คือระบบของการ one on one นะคะ one on one หมายความว่า ประภาพรก็ขอคุยกับน้องเจ้าหน้าที่คนนี้สัก สิบห้า นาทีจะออนไลน์หรือออฟไลน์ได้หมด แต่ทำให้รู้กันยิ่งขึ้นว่าที่ผ่านมามีงานอะไรบ้าง อะไรคือเป้าหมาย เราจะรู้จักกันมากขึ้น เราจะเป็นครอบครัวเดียวกัน อันนี้คือแนวทาง coaching นะคะ กรรมการแล้วก็เจ้าหน้าที่ของ THAIFA ค่ะ ในส่วนของสมาชิกนะคะ อันนี้คิดเอาไว้นะคะว่าถ้าทั้งหมดระดับบริหารคิดไปในทิศทางเดียวกัน มี mindset เหมือนกัน เป็นผู้ให้และเป็นผู้รับในบางเรื่อง ให้โดยไม่จำรับโดยไม่ลืม ถ้าผู้บริหารคิดแบบนี้ก็จะสร้างทีมได้ดี นี่คือเป็นแนวทาง coaching สมาชิกระดับบริหารค่ะ ในส่วนของสมาชิกนะคะที่เป็นตัวแทนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแทน part time หรือ full time ก็ตาม เรามีหลักสูตรมากมาย อยากให้ตัวแทนประกันชีวิตลองเข้ามาใช้ระบบการขอต่อนะหลักสูตร ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตร หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ เราเชื่อว่าวิทยากรของเราจะทำให้ท่านมีมีความรู้มีแนวทางในการทำงานนะคะ และประสบความสำเร็จเร็วยิ่งขึ้น หลักสูตรของเราต่างๆมีมากมายไม่ว่าจะเป็น THAIFA Booster Club นะคะ ไม่ว่าจะเป็น THAIFA Convention นะคะ ทุกๆอย่างที่เราจัดทำนั้น อยากให้สมาชิกให้ความสนใจนะคะ เข้ามาร่วมประชุมกัน การเข้ามามีบรรยากาศ นึกออกไหมคะ มีบรรยากาศ อย่างเช่น ถ้าเรานั่งๆอยู่นะคะ แล้วมีคนมาถอนหายใจ <sighs> สามเฮ้อนี่ตายทั้งห้องแล้วนะคะ ในขณะเดียวกัน ถ้าเข้ามาเรากำลังเฉาๆ แล้วมีคนเข้ามา เฮ้ย ไอ้ตัวนี้เราทำได้ ตัวนี้เราทำได้ เราก็จะลุกขึ้นมา นั่นคือคำว่าบรรยากาศสำคัญต่อการทำงานอาชีพตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงินค่ะ
และเมื่อแสงจากฉัน ทางกับเธอ
เป้าหมายของ THAIFA นะคะในยุคนี้และจริงๆก็น่าจะเป็นยุคต่อๆไปเพราะเราสานต่อมาจากรุ่นพี่ถูกไหมคะแล้วก็จะต่อเนื่องแล้วส่งต่อให้รุ่นน้องแน่นอนค่ะเราอยากมีสมาชิกเพิ่มขึ้นการมีสมาชิกเพิ่มขึ้นนั่นหมายความว่าเรามีองค์กรกลางนะคะแล้วก็รวมตัวกันเพื่อผลประโยชน์ของลูกค้าย้ำนะคะผลประโยชน์ของลูกค้าไม่ใช่ผลประโยชน์ของตัวแทนเป็นหลักความรู้ของตัวแทนคือกำไรของลูกค้า นั้นความรู้ที่ไหนอยู่ที่องค์กร THAIFA นี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรายกระดับนะคะตัวแทนทุกคนเก่งไม่ใช่แค่รู้ลึกอย่างเดียวรู้ลึกแล้วรู้กว้างด้วยและถ้ารู้ลึกแล้วรู้กว้างแสดงว่าเป็นที่ปรึกษาได้เราจะผันตัวจากการเป็น seller ไปเป็น advisor ให้ได้การเป็น advisor หรือคำว่าที่ปรึกษานั้นพวกเรานึกออกไหมคะว่าที่ปรึกษาหมายความว่าอะไรถ้าเราจะแต่งตั้งใครเป็นที่ปรึกษานั่นหมายความว่าคนนั้นต้องมีความรู้ความสามารถพอถูกไหมคะวันนี้ก็เหมือนกันค่ะเราจะเอาตัวเองนะคะไปแต่งตั้งตัวเองให้เป็นที่ปรึกษาการเงินงั้นคำว่าที่ปรึกษาการเงินต้องรู้อะไรบ้างคะต้องรู้มากถูกไหมคะต้องรู้เยอะและต้องรู้จริงงั้นวันนี้คือเป้าหมายของ THAIFA ค่ะตัวจริงต้องรู้ลึกและรู้กว้างและเพื่อจะไปเป็นที่ปรึกษาของลูกค้าให้ได้ค่ะ
และเมื่อแสงจากฉันให้ทางกับเธอ
งานใหญ่ในมือเราอีกอันหนึ่งของ THAIFA นะคะก็คืองาน แอปพลิก สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้นะคะการเตรียมความพร้อมสถานที่พร้อมค่ะจัดที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งศูนย์สิริกิติ์เนี่ยนะคะเราต้องยอมรับว่าเป็นใจกลางเมืองนะคะมีการเดินทางรถไฟฟ้าใต้ดินถึงเลยโรงแรมรอบข้างนะคะเราดีลไว้หมดแล้วนะคะสามสิบโรงแรมที่เป็นจอยกับศูนย์สิริกิติ์ทำให้การเดินทางเข้ามามีที่พักราคาไม่แพงต่อให้เป็นใจกลางเมืองก็ไม่แพงที่อยู่ที่กินพร้อมนะคะ วิชาการเราเตรียมใครบ้างคะตอนนี้เราเตรียมวิชาการระดับประเทศนะคะวิทยากรระดับประเทศไปแล้ว confirm แล้วห้าท่านไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็นคุณโทนี่กอร์ดอนคุณโซโลมอนฮิกนะคะคุณโรเบิร์ตยังนะคะคุณรอนคอฟแมนและคุณซันเจ ห้าท่านนี้ตอบรับมาเรียบร้อยแล้วนะคะและเรากำลังจะหาวิทยากรที่เป็นนอกอุตสาหกรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแรงบันดาลใจและที่สำคัญค่ะตอนนี้ยุคสุขภาพนะคะสถานที่พร้อมวิชาการพร้อมตอนนี้เหลือเรื่องเดียวค่ะที่เรากำลังลุยกันอยู่คือเรื่องของการขายบัตรนะการประชาสัมพันธ์นะคะซึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยนะก็ต้องนะคะเดินหน้าประชาสัมพันธ์ให้หนักขึ้นนะคะเพราะเรามีเป้าหมายแอปพลิกของเราเราอยากได้มากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนนะคะเราอยากให้คนเข้ามาเที่ยวประเทศไทยไม่ใช่อุตสาหกรรมประกันชีวิตดีขึ้นอย่างเดียวค่ะคนไทยทั้งประเทศจะเป็นเจ้าภาพจะมีคนต่างประเทศเดินทางมานะคะใช้เงินเพื่อซื้อความสุขเพื่อซื้ออาหารอร่อยๆของเราแล้วจริงๆพวกเรารู้ไหมคะอาหารไทยประเทศไทยคนต่างชาติชอบมากเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราทำเสร็จ THAIFA ไม่ได้ทำเพื่ออุตสาหกรรมประกันชีวิตอย่างเดียวทำเพื่อประเทศไทยทั้งประเทศค่ะ ราคาบัตร แอปพลิก สองพันยี่สิบห้า นั้นนะคะราคาจริงราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสอง พันเจ็ดร้อย สมาชิก THAIFA ได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ สิบเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย นะคะ เพราะฉะนั้นซื้อบัตรวันนี้ถูกกว่าบัตรราคาเต็มๆ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราคาเต็มแน่นอนค่ะ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย นะคะ ฝากแอปพลิกไว้กับทุกท่านด้วยค่ะ
และเมื่อแสงจากฉันให้ทางกับเธอ ส่งต่อคนที่เจอ รวมเป็นนับร้อยพัน เธอจะพบความจริงว่าวันนี้ มีเรื่องที่มหัศจรรย์นั่นคือดวงตะวันขึ้นไหว